นมมือครับ ขอเรียนเชิญ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเล นิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
อันธรรมยังพุทธ
ครับขอเชิญคิวต่อไปครับขอเชิญนะครับ เชิญครับ เชิญคิวต่อไปเลยนะฮะ เมื่อกี้พิธีกรก็ขอแอบไป ถ่ายภาพด้วยคงไม่ว่าอะไรนะฮะ เชิญนะครับ
น้องอลิส
ชมรมคนรักครูมนัสฮะ ชมรมคนรักครูมนัส
บรรยากาศนะครับหลังจากสวดพระอภิธรรม
ยังมีคณะ
คืนแรกนะครับ
จากสมาคมนักร้องกรรมการสมาคมนักร้อง
ใกล้หมดแล้ว
แห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญนะฮะ ใจเย็นนะครับได้ถ่ายภาพทุกคนนะฮะ ขอใจเย็นนิดนึงนะครับเรามากันตั้งแต่ บ่าย 3 โมงนะฮะพวกเราหลายๆคนเลยที่ผมเห็นนะรวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ เมื่อเรารอได้เราก็ต้องอยู่รอให้จนได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ โอกาสที่ทุกคนจะมาร่วมส่งดวงวิญญาณของครูนะฮะที่เรารักและเคารพนะครับ ขึ้นสู่สวงสวรรค์
สมาคมนักร้องลูกทุ่ง นะครับมาร่วมไว้อาลัย คุณมนัสนะครับ
พี่งนพี่งนพี่งนอย่าเพิ่งพี่งน
ศิลปินลูกทุ่งนะครับชื่อดังของเมืองไทยนะครับมาร่วมพิธี ในวันนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวช่างภาพไปเก็บตังค์เนี่ยทางเห็นไอ้นี่นะทางการฝ่ายการเงินนะ เดี๋ยวครับขอก่อนพี่นิด สาม
เข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้อยู่
มาถอยมา
เราอยู่ทุกกลุ่มมาแต่ละ จะรวมไหม
ติดศีรษะพี่ติดนิดนึง
เป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวของครูนะฮะ ขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็บันทึกภาพ เป็นที่ระลึกร่วมกันด้วยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณสมาคม นักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ นะครับ และก็กลุ่มรักครูมนัส รวมไปถึง มูลนิธิ ช่วยเหลือศิลปินแห่งชาตินะครับ ที่ได้ร่วมมอบขวัญใจจับมือเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ เจ้าภาพในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพ
กล้องตรงกลางไว้ก่อนนะครับ กล้องกลางนะจ๊ะ
อันนี้อนุญาตให้ลงโซเชียลได้ไหม
ได้ครับ
อนุญาตก่อนนะครับ
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วภรรยามาด้วย ใช่ไหมพี่
ครับ
ผมไม่มีปัญหาอยู่
ครับ
เพราะว่า
เกรงใจ อ๋อโอเคงั้นต้องถ่ายสองคนเมื่อไหร่จะตัด
ต้องถามพระครูบาอาจารย์นะครับ เขาได้แหละ ตาม เองก็ ไม่ได้โทร
อะไรอ่ะ
ที่สุดตีมันไม่มีแขน
อ๋อ แป๊บนึง
ใครที่รู้ว่าตัว อันนั้นพี่จุ๋มได้อยู่ตรงนั้น
เสือไหลหน่อย
เอามา ได้อยู่ได้อยู่
รวมศิลปินนักร้อง
ตรงนี้แหละแต่มันต้องจัดกันใหม่
เลยนะครับ
ไหวไหม ตรงนี้ละค่ะครูข้างข้างครูต้อย ไม่ได้หรอกเดี๋ยวนั่งเลย อายุน้อยกันแล้ว ทวีอย่าบังลูกครูนะคะ คุณเจนนี่ไปอยู่ข้างทวีก็ได้
อยู่นี่
ไปอยู่กับพี่ทวีก็ได้
ไม่เห็นหรอกโดนบัง
เอา
ถ้าผู้หญิงก็เอง
มาเลยค่ะครูเชิญเลยค่ะ เอาละ ครูไปข้างหน้าเลยค่ะข้างครูต้อยเลย จะไหวไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ถอยนิดนึง
รวมศิลปินนะครับชั้นบรมครู
ได้เลย
นะคะ
ขอนิ่งหน่อยนะครับขอสงบนิ่งนะครับ
ไม่พอมุมไม่มุม
ไม่พอ
อ่ะ อีกรูปนะ
แล้วก็ซูมไปด้วย
โทษค่ะไม่พอ
ไม่พอ
คุณเมย์หันมาหนึ่งสองสามค่ะ
หลายกล้องนะครับ
โอเคได้แล้ว
เอามา ให้เขาช่วยให้เขาถ่ายฝากให้เขาถ่าย เดี๋ยว
ขอเรียนเชิญนั่งครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs>
ค่ะได้ค่ะ
นะครับ ครูจะเล่า ทุกๆเพลงให้พวกเราฟัง และจะบอกทุกๆครั้งนะครับเวลาครูแต่งเพลงแล้ว ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ในแต่ละเพลง มีเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับชีวิตของครู ที่เกี่ยวกับความรักของครู ที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของครูนะครับ ครูก็เล่าให้พวกเราฟัง ในเนื้อเพลง จะแฝงไว้ทุกอย่าง นะฮะซึ่ง
เจอชินกรนะครับชินกรไตรราช
บรรยากาศก็จะอยู่ในเนื้อเพลง เราได้คุยกับครูใช้เวลาประมาณร่วม2 ชั่วโมงกว่าๆในวันนั้นนะครับ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
พวกเราก็ไปกัน
อรวีเหรอ
และก็ได้เตรียมการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ที่เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นที่สุด
อ๋อ อรวี
นั่นก็คือ งาน ครบรอบวันเกิดปีที่ 98 ของครู
บรรยากาศนะครับรดน้ำศพของ
ฝันกลางฤดูฝน ดาวพระศุกร์ใช่ไหมฮะ
ศิลปินแห่งชาตินะครับ
ดาวพระศุกร์นะครับ
ครูพิ
เสน่หา
นะครับนี่
ดาวพระศุกร์เสน่หา
ดูแลช่วยกันนะครับมารวีสัจนนท์
แล้วก็ผมจำได้ว่ามีเพลงเร็วอยู่หนึ่งเพลงเนี่ยที่แม่เมาเราร้องไว้
ก็น้องโอมน้องกอ
ชื่อเพลงหุ่นไล่กา
ตอนนี้
นะฮะนั่นคือต้นฉบับร้อง
รดน้ำศพ
ไว้เองเลยนะฮะหุ่นไล่กาเนี่ยมีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่า แต่งนั้นเมื่อประมาณหลายสิบปีที่แล้ว แต่แนวทางของทำนองกับดนตรีเนี่ยยังคงเป็นสากลอยู่ตลอดเวลานะครับลิขสิทธิ์บทเพลงของ
นี่อรวีนะครับอรวีสัจนนท์
ค รูมนัส
ไม่ดาวใจ
ทุกๆเพลงนะครับให้แก่
ไม่ดาวใจปะไม่ดาวใจ
ค่ายโคลิเซียมเรคคอร์ดกรุ๊ปเป็นผู้ดูแล
ใช่
ในวันนั้นท่านจะได้เห็น บรรยากาศ ของศิลปิน ที่มีชื่อเสียงมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ถ่ายแม่หน่อย
ศิลปินในวันนั้นเนี่ย มีประมาณร่วมเกือบถึง 20 ท่าน บทเพลงทุกเพลง เช่น
ดาวใจไปเจีย
แถวต่อไปเชิญนะครับ บทเพลงที่
ดาวใจไปเจีย
มีชื่อเสียงของครูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝัน
เจอตอนที่วัน มอบอันนี้ของครูอ่ะ
วันเกิดครูใช่ไหมครับ
วันเกิดใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มาส่งครูนะวันนั้นก็หลังจากได้รับมอบลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็จัดวันเกิดให้ครูด้วยครับ
ครับผม
ครับ